ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟ Station สถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการลุงสมชายสบายดีดำเนินรายการโดยดีเจตีโต้
ลุงสมชายสบายดี พอเพียง
สวัสดีครับสัปดาห์นี้ก็ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับมาพบกับรายการลุงสมชายสบายดียังอยู่กับผมนะครับดีเจตีโต้ผู้ดำเนินรายการสัปดาห์นี้นี่นะฮะเราก็ยกทีมงานถ่ายทำกันนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีเพื่อที่จะขอพระบรมราชานุญาตนะครับสัมภาษณ์เสี่ยวนะครับซึ่งเราก็มีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายที่ต้องพูดคุยกันนะครับและเราก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีนะฮะเราก็ได้รับพระบรมราชานุญาตจากเสี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและวันนี้อยู่กับเราณตรงนี้นะครับสำหรับเสี่ยวนะครับเสี่ยวครับสวัสดีครับ
สวัสดีดีเจตีโต้ ก่อนอื่นข้าพเจ้า ขอเรียนให้ทราบว่า เสด็จพ่อและเสด็จแม่ของข้าพเจ้า สบายดี และก็ได้บอกข้าพเจ้าเพื่อถ่ายทอดความปรารถนาดี เจ้าอยู่หัวได้รับสั่งให้ กรมฝนหลวงเร่งทำฝนหลวง ให้ได้มากที่สุด
ครับ
เต็มที่ เพราะพระองค์ตระหนักดีถึงเรื่องภัยแล้งที่เกิดขึ้นทางนี้
ครับ
ตอนนั้น มันปล่อยน้ำให้ท่วมเมือง
อืม
ก็เลยไม่มีน้ำอยู่ในเขื่อน อันนี้เป็นความผิดของรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ครับ
ประกอบกับทักษิณชินวัตร มันไปจ้างเทวดา จ้างพญานาคที่ให้ผลเนี่ยไปให้ผล
อ๋อ คือทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ไปจ้างพญาแถนเอ่ยจ้างพญานาคเอ่ยห้ามทำฝนลงมาให้ประเทศไทยใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าเจ้าอยู่หัวได้ไปคุยกับนางเมขลา นางเมขลาบอกว่าไปขอร้องพญานาคแล้วพญานาคบอกว่า รับคอมมิชชั่นจากทักษิณ
ครับ
ไม่ให้น้ำ
อื
เพราะฉะนั้น
ม
จึงแจ้งให้ทราบทั่วไปว่า เจ้าอยู่หัวสบายดีและกำลังคิดหาทาง ช่วยเหลือประชาชน
ครับ
อยู่ทุกลมหายใจมิได้ขาด
โอ้ขนาดนั้นเลยฮะเอานิดนึงครับเสี่ยโอเห็นไหนๆก็เสี่ยโอก็เปิดประเด็นมาเรื่องภัยลงภัยแล้งแล้วเนี่ยผมมีคำถามคาใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยทำให้เกิดภัยแล้งว่าไปปล่อยน้ำท่วมกรุงเทพทำให้มันส่งผลถึงภัยแล้งถึงปี59แต่คุณยิ่งลักษณ์อยู่ในตำแหน่งตอนปี57มันผ่านมา2 ปีแล้วแล้วมันจะส่งผลกันขนาดนั้นเลยฮะ
ยิ่งลักษณ์ มันฉลาดมากมันมีการเบิกน้ำล่วงหน้า
เบิกน้ำล่วงหน้า
ไปเบิกจากพญานาคมันเบิกล่วงหน้าทำให้ปีนี้แล้ง
ครับ
เพราะมันเบิกเพื่อทำให้น้ำท่วม
อืม ครับ
หวังจะทำลายเศรษฐกิจของประเทศ อันนี้เป็นภัยมหันต์
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็กลั่นแกล้งประชาชน เนื่องจากว่ามันกำลังโดนคดี การรับจำนำข้าวทำให้ประเทศชาติเสียหายหลายแสนล้านบาท มันกำลังจะติดคุก ดังนั้นมันจึงต้องเอาตัวรอด
ครับ
โดยการแกล้งให้ประเทศไทยประสบภาวะแห้งแล้ง จนประชาชนลืมเรื่องการโกงจำนำข้าว
โอ้เป็นอย่างนั้นนี่เองคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแผนการชั่วร้ายมากนะฮะไปขอไปดิวกับพญานาคพญาแถนห้ามฝนตกเพื่อที่ประชาชนได้ลืมมาสนใจเรื่องภัยแล้งแทนใช่ไหมฮะ
ได้ฟังมาจากเจ้าอยู่หัว
อ๋อ
ซึ่ง พระองค์มีความเป็นห่วง อันนี้เป็นความลับทางราชการ
ครับ
แต่ในเมื่อประชาชนถามกันบ่อยว่าทำไมปีนี้จึงฝนแล้ง ทำไมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเจ้าอยู่หัวจึงช่วยไม่ได้
อ๋อใช่สิฮะ
อันนี้ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันมีมารมาขวาง
มีมาร
คือมีทักษิณชินวัตร
ครับ
ถ้าไม่มีทักษิณไม่มียิ่งลักษณ์คือก็จะทำงานปกติ
นิดนึงฮะเสี่ยฮะคือคุณยิ่งลักษณ์เองก็โดนยึดอำนาจไปตั้งแต่ 22 พฤษภาคม 2557 คุณทักษิณเองก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2549 แล้วทำไมทั้งสองคนถึงยังมีอิทธิพลต่อสภาวะดินฟ้าอากาศในประเทศไทยได้ขนาดนี้ถ้าเกิดว่าคิดได้แค่นี้ผมว่าไม่น่าจะเป็นกษัตริย์นะฮะผมว่า
ทักษิณจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แต่มันยังมีเงิน
อ๋อ
มันยังมีพวกที่ไม่หวังดี
ครับ
พวกนอกศาสนา ที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ พวกนี้ต้องการจะกลืนประเทศไทย และกลืนศาสนาพุทธของเรา
ครับ
มันเป็นพวกที่ไม่หวังดี เป็นพวกทุนสามาน จะทำให้ประชาชน ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม
ต้องกลับไปใช้เศรษฐกิจพอเพียง
ขัดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้น รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จึงใช้นโยบายประชารัฐสู้กับประชานิยม
ประชารัฐสู้กับประชานิยมแต่ไอประชารัฐก็มาจากสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ที่เคยทำประชานิยมแล้วมันดูแล้วมันไม่มีความแตกต่างกันเลยมีแต่ความแตกต่างที่เป็นชื่อนะฮะ
แตกต่างเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า เราใช้หลักวิชาการ เราทำเพื่อประชาชนประสบนิกรของเจ้าอยู่หัว
ครับ
แต่ทักษิณชินวัตรมันต้องการซื้อเสียงต้องการหลอกให้ประชาชน ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม
ครับ
ทำให้ประชาชนใจแตก กลายเป็นพวกเสียสติ เห็นแก่ความร่ำรวย
ครับ
ไม่รู้จักการประมาณตน แต่ของท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ครับ
เป็นสิ่งที่ทำค่อนข้างได้ผลจริงๆ
โอ้คือก็มาจากคนคนเดียวกันแต่ว่าถ้าเกิดไปทำในยุคทักษิณนี่คือทำให้คนเนี่ยฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมแต่ถ้าเกิดว่ามาทำในยุคของคสช.เนี่ยถือว่าดีมีคุณภาพใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ้าวไม่ใช่งั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อทีแรก ท่านสมคิดจตุศรีพิทักษ์เป็นคนเก่ง
อืม
อาสาทำงานให้ทักษิณทักษิณเป็นคนไม่มีสมอง
ครับ
แต่ที่ทำเศรษฐกิจได้ดีเพราะอาศัยท่านสมคิดจตุศรีพิทักษ์
อ๋อคือทักษิณน่ะโง่
ทักษิณโง่
ครับ
ไม่ได้ฉลาดเลยเพราะฉะนั้นเราจึงไปติดต่อ
โอ้
และท่านสมคิดจตุศรีพิทักษ์ได้สำนึกผิด ต้องการล้างบาปจึงมาทำงานให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์คสช.
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นรัฐบาลที่แท้จริงของพระเจ้าอยู่หัว
<laughs> ครับทีนี้เสี่ยฮะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็เรียกว่า ช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งมันก็มีข่าวเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงกระทบภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งผมไม่ทราบว่าเสี่ยเนี่ยจะรู้เรื่องหรือเปล่าเกี่ยวกับกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยมีการทำขันแดงนะแล้วก็เขียนชื่อทักษิณลงไปมีความห่วงใยลงไปแล้วก็ไปแจกให้กับประชาชนคนไทยในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยและเผอิญว่าขันแดงใบเนี้ยมันก็กระทบต่อความมั่นคงทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาตามไล่ล่าตามเก็บตามจับจนมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาทำเพลงขันแดงแสลงใจออกมาซึ่งมันทำให้รัฐบาลเนี่ยสั่นคลอนเป็นอย่างมากเลยนะฮะอันนี้เสี่ย พอที่จะมองเห็นความร้ายแรงของขันแดงของเพลงขันแดงบ้างไหมฮะ
ขันเนี่ยมันเป็นเรื่องอันตรายมาก
ยังไงฮะ
ข้อที่หนึ่งคือถ้าเธอไม่มีขันเธอจะตักน้ำล้างหน้าได้ไหม
ก็ใช้กระบวยใช้ แก้วใช้อย่างอื่นที่มันแทนกันก็ได้นี่ฮะ
ปกติแล้วตามบ้านนอกชนบทต้องมีตุ่มแล้วก็มีขัน
ใช่ฮะ อ๋อถูกฮะ
ใช่ไหมต้องมีขัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ขันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช้กันทุกวี่ทุกวัน
อ๋อ
โดยเฉพาะในตอนเช้าตักล้างหน้า
ครับ
ในตอนบ่ายก็ตักอาบน้ำ
อืม
ในตอนเย็นก็ตักล้างเท้า ใช้เป็นประจำบ่อยๆขันก็เหมือนปฏิทินปฏิทินดูทุกวัน
ครับ
แต่ขันเนี่ยนะอย่างน้อยๆวันละ3 ครั้ง
วันละ3 ครั้งเลย
ตักล้างหน้าตักอาบน้ำตักล้างเท้า
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เราจะต้องดับไฟถือแต่ต้นลม
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งคำว่าขันเนี่ย มันเป็นได้ทั้งนามและกริยา
ยังไงฮะ
นามก็คือเป็นขัน
เป็นขันใช่
อีกอันคือขบขัน
ขบขัน
ถ้าขบขันคือมันต้องการสื่อเพื่อหัวเราะเยาะ
อ๋อ
ขันเนี่ยมันมีหลายขันถ้าไก่ขันตอนเช้าเรียกว่าไก่ขัน
ใช่ครับ
ถ้าทำทุเรศทุเรศก็เรียกว่าหน้าขบขัน
อืม
ทีนี้อาการขบขันเนี่ยมันไปตรงกับลักษณะเด่นของประยุทธ์จันทร์โอชา คือทำตัวหน้าหัวเราะ
ยังไงฮะ
หน้าทุเรศหน้างี่เง่า
อ๋อ
ทำตัวหน้าขบขัน
คือเจตนารมณ์ที่เขาแจกขันแดงตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเอาไปสู้ภัยแล้งเอาไว้ตักน้ำเล่นสงกรานต์กันซึ่งถ้าเกิดว่าขันมันอันตรายขนาดนั้นเนี่ยฮะที่กระทบต่อความมั่นคงทำไมเสี่ยไม่แนะนำให้กองทัพไทยเนี่ยซื้อขันแล้วไปรบเอาไม่ต้องซื้ออาวุธเลยนะฮะ
คำว่าขันเนี่ยมันเป็นการด่าซ้ำซ้อน
ด่าซ้ำซ้อน
ด่าซ้ำซ้อนคือทั้งขบทั้งขัน
ครับ
อยู่ในนั้นหมดเลย
โอ้
แล้วมันเป็นอาวุธที่ เราปราบยาก จะเข้าข่ายอาวุธสงครามก็ไม่ใช่เพราะไม่ใช่อาบน้ำ
ครับ
ใช้ตัดล้างหน้าล้างเท้าเนี่ยวิธีการหนึ่งเราต้องตัดไฟที่ต้นลมเพราะไม่อย่างนั้นแล้ว มันจะระบาด
จะระบาด
เขาเรียกว่ามันเป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์
โอ
จะให้มีไม่ได้เด็ดขาด
้ ไม่มีให้ได้เด็ดขาด
ไม่มี
ครับ
มีสัญลักษณ์ต่อไปมันก็จะมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอืย่างเมื่อก่อนนี้มันชู3
อ ม
นิ้ว
ใช่ฮะ
เราก็ห้าม ให้ชู3 นิ้ว ต่อไปดีไม่ดีมันจะชูนิ้วเดียวเราก็ห้ามอีก
นิ้วกลางใช่ไหมฮะ
เราห้ามทุกอย่างที่เป็นเชิงสัญลักษณ์
ครับ
ถ้าคนไม่เห็นมันก็ไม่คิด
อืม
ถ้าคนไม่ได้ยิน มันก็จะไม่รู้ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า เราจะต้องปิดรูทวารทั้งหมด
ปิดรูทวารทั้งหมด
ตาหูคอจมูกลิ้นกายใจ ลูกกระเดือกปิดให้หมดไม่ให้มันรู้ไม่ให้มันเห็น
ครับ อ๋อ
เมื่อมันไม่รู้เมื่อมันไม่เห็นก็ไม่มี
ครับ
เราถือว่าเรื่องการสื่อเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องเข้มงวดเด็ดขาด
แต่ว่าเสี่ยฮะคือหลังจากกรณีขันแดงแล้วเนี่ยมันก็มีขันเพลงขันแดงแสลงใจซึ่งเขาก็ร้องเพื่อที่จะบอกกล่าวถึงความขำขันของขันเฉยๆไม่มีเจตนารมณ์ทำร้ายประเทศไทยแต่ว่าทำไมรัฐบาลของคสช.ต้องมีการตั้งทั้งงบประมาณตั้งทั้งทีมไล่ล่ากับผู้หญิงแค่ตัวคนเดียวที่ร้องเพลงเฉยๆอะฮะ
อันนี้แหละเราสืบทราบมาแล้วว่าคนพวกนี้เนี่ยมันมีทุนหนุนหลัง
มีทุนหนุนหลัง
คิดดูมันจะแต่งเพลงยังไง
เอาคนอื่นเขาก็แต่งได้แค่เพลงเฉยๆฮะ
ระดับนี้แสดงว่าต้องมีฝีมือ
ต้องมีฝีมือ
เอาดนตรีที่ไหนมาเล่นอย่างน้อยๆวงดนตรีต้องมี8 คน 9 คน
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แล้วมันเล่นตรงไหน
โอ้นั่นสิฮะ
แล้วใครจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อ
มันจะร้องเพลงมันต้องกินน้ำกินหญ้าไม่ใช่กินข้าว
เอาง่ายๆเสี่ยฮะเสี่ยโอฮะเสี่ยโอกำลังจะบอกว่าทักษิณชินวัตรอยู่เบื้องหลังของเพลงขันแดงของคนที่แต่งของคนที่ร้องคนที่ทำดนตรีใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่เธอสัมภาษณ์ฉันมาเนี่ยวันนี้เธอเพิ่งเป็นคนฉลาดนะ
เอาเหรอฮะเอาขอบคุณมากฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงรู้ว่าไอ้คนพวกนี้นะ เธอคิดดูง่ายๆนะ เพลงขนาดนี้เนี่ยมัน background music เธอไม่ใช่ไปถามแกรมมี่กันแต่ถามไอซ์สยามก็ได้
ครับ
ใช่ไหมเพลงแต่ละเพลงมันต้องใช้งบประมาณเป็นแสนเป็นล้าน
ต้องใช้งบประมาณขนาดนั้นเหรอฮะ
ใช่ อย่างเราร้องเพลงสดุดีมหาราชาเนี่ย ใช้เงินตั้งกี่สิบล้านกี่ร้อยล้าน
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมจำได้ในยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะร้องเพลงแต่ละเพลงชาติไทยแต่ละจังหวัดเนี่ยใช้งบประมาณจังหวัดนึงโอ้หลายล้านมากเลยฮะ
ใช่แล้วอย่างนี้เนี่ยนะมันจะใช้สักเท่าไหร่
โอ
แล้วมัน้เสือกทำดีกว่าเราอีก
ครับ
ทำแล้วติดตลาดเนี่ยนะ
อ๋อ
คิดดูง่ายๆนะคนกดไลค์กดแชร์กดวิวมันเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
ไอ้ประยุทธ์พูดปากปิดปากแฉกไม่มีคนดูไปดูไอ้อะไรไอ้วัดอะไรวะ
อืม เนวดาว
เนวัดดาวกันหมดเลยนะตั้งกี่ล้านไลค์ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ขันแดงนี่เรตติ้งมันยิ่งกว่าประยุทธ์อีกเพราะฉะนั้นเราเอาไว้ไม่ได้
ต้องกำจัด
ต้องกำจัดคือตรงนี้เนี่ยมันส่งหน่วยคอมมานโดโดยการร้องเพลงขันแดง
ครับ
เราต้องกำจัดหน่วยนี้
โอ้โห
ให้สิ้นซาก
โอ้ครับทีนี้เสี่ยฮะตอนนี้นี่นะมันก็ปรากฏว่ามันมีคำสั่งมาจากนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชานี่นะฮะมีคำสั่งให้ตั้งทีมไล่ล่าสำหรับคนที่ออกรายการทำคลิปในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่มีการโจมตีคสช.นะครับมีคำสั่งเนี่ยไปยังสถานทูตแต่ละประเทศเลยนะให้จัดการทีมพวกนี้แล้วทำไมกับคนที่เขาพูดถึงสถาบันกษัตริย์ไม่เห็นมีตั้งทีมหน่วยล่าฮะ
ฉันถามไปแล้วบอกว่าประยุทธ์
ครับ
ทำไมมึงปล่อยให้มันด่าพ่อกู ไอ้รายการอะไรว่าสนามหลวงสุรชัยเนี่ย
ใช่ใช่ฮะ
จูพงจูแพงจานหวานเนี่ยทำไมปล่อยมันด่าพ่อกู
นั่นสิฮะ
ประยุทธ์บอกว่าขอเดชะโบราณว่ายิ่งด่ายิ่งอายุยืน
ครับ
เพราะฉะนั้นข้าพุทธเจ้าก็เลยส่งเสริมให้ประชาชน ด่าในหลวงมากๆจะได้อายุยืน
อ๋อคือต่อไปนี้ อาเซียโอฮะคือต่อไปนี้เนี่ยใครต้องการที่จะแสดงความจงรักภักดีอยากให้ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยอยู่กับประชาชนคนไทยเป็นนานเนี่ยรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยออกมาด่าสถาบันกษัตริย์เพื่อที่สถาบันกษัตริย์จะได้มีอายุยืนยาวใช่ไหมฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
เอาจริงเหรอฮะ
โบราณว่ายิ่งแช่งยิ่งอยู่นาน
ครับ
เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเห็นด้วยแล้วก็ขอแจ้งให้พระสงฆ์นิกรทั้งหลายได้ทราบว่า ใครก็ตามที่จงรักภักดีอยากเห็น พระเจ้าอยู่หัวพระราชินีอายุยืน
ครับ
ขอให้ด่าทุกวัน
อ๋อ
วันละ3 ครั้ง ทั้งก่อนหลังอาหารและก่อนนอน
ครับ
ด่ามากๆแล้วจะอายุยืน
โอ้
ยิ่งด่ามันยิ่งอยู่
ใช่ฮะ
คือปกติคนเรามักจะผิดหวัง อย่างเช่นเวลาเธอซื้อลอตเตอรี่กะถูกรางวัลที่หนึ่งมันเคยถูกบ้างไหม
ก็ไม่ถูกฮะ
ไม่ถูกแล้วประชาชนอยากให้พระเจ้าอยู่หัวตายใช่ไหม
ครับ
คือแช่งแช่งแช่งก็ไม่ตายสักทีแต่ถ้าคนดีๆเนี่ยเธอเข้าใจไหมประโยชน์ของคนไม่ดีมีอยู่อย่างเดียว
อ๋อ คืออะไรฮะ
คือเวลาตายทุกคนดีใจ
คือคนไม่ดีเวลาคนตายเวลาตายไปแล้วคนจะดีใจ
อันนี้เป็นข้อดีของคนไม่ดีเพราะฉะนั้นพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกันนะ
ครับ
คือถ้าท่านตายหลายๆคนดีใจเพราะฉะนั้น ทุกคนก็อยากให้ท่านตายก็เลยที่จริงเธออย่าไปพูดที่อื่นนะ
โอเคฮะ
มาหาว่าฉันอกตัญญู
ครับ
ฉันก็ปรารถนาดีฉันไม่ใช่ลูกอกตัญญูนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าพระองค์จะอยู่ไปทำสุดตีนอะไรไม่รู้นะมันทรมานนะ
เออจริงเหรอฮะ
ไม่รู้เรื่องเลยวันๆแช่แต่ฟอร์มาลีนปั๊มช็อตไฟอยู่นั่นแหละ
เอ้า ก็ตอนแรกตอนต้นรายการเสี่ยก็ยังบอกว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่พระอาการดียังมีการแสดงความห่วงใยประชาชนเรื่องภัยแล้งอยู่นี่ฮะ
อันนั้นก็ฉันพูดตามโพยให้พูดยังไงฮะ
อ๋อ
แต่ไปบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวแช่ฟอร์มาลีนมันไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องพูดตาม ระเบียบ
อืม
คือเราจะออกไปเรื่อยๆเราพิมพ์ไว้ล่วงหน้าแล้วอีก3 เดือนเราก็จะมีบอกภาพประหลอด
ครับ
พระปภาสะพระปุพภาสะอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็จะได้ออกไปเรื่อยๆแล้วเวลา
ครับ
ที่ไหนมีสึนามิแผ่นดินไหวมีการก่อการร้ายก็จะมีการส่งสาร
อ๋อ
แสดงความเสียพระทัยนะ
ครับ
แสดงความเป็นห่วงประสบนิกรอะไรก็ว่าไปนะ ต่างประเทศ
ครับ
เป็นปกติ
แต่ว่าเสี่ยเองก็เคยมีคำพูดหนึ่งอันนี้ผมได้ยินเขาพูดมานะฮะอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าต้องถามเสี่ยโอเองเขาบอกว่าเสี่ยเนี่ยเคยมีการพูดเลยถ้าฉันเนี่ยได้เป็นกษัตริย์รัชกาลที่10ขึ้นมาเนี่ยใครที่เคยด่าฉันใครที่เคยนินทาฉันใครที่เคยพูดลับหลังฉันเนี่ยจะจัดการให้หมดอันนี้จริงหรือเปล่าฮะ
ไปฟังมาจากไหนใครพูด
ก็ได้ยินเขาใครๆก็พูดมา
ได้ยินใครพูดฮะ
อาจารย์สุรชัยก็พูดใครคนอื่นเขาก็พูดกัน
ไอคนที่พูดกูจะเอามายิงเป้าคนแรกเลย
เอ้าทำไมฮะ
ขอให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชน
ยังไงฮะ
พูดอย่างนั้นแล้วใครเขาจะเคารพฉัน
อ้าว
เธอคิดดูขนาดพ่อฉันดีแสนดียังเหี้ยมขนาดนี้นะ
ดีแล้วใช่ไหมฮะนี่
แล้วฉันเหี้ยแสนเหี้ยมจะไปใจดีได้ยังไง
ก็ไม่รู้เห็นเขาพูดกัน
ขนาดพ่อฉันใช้112เต็มที่เลยพ่อฉันดีจะตายห่าใช่ไหม
ครับ
แล้วใช้อย่างนี้ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ชิบหายเหรอ
เอาก็ไม่รู้ก็เห็นเขาพูดอย่างนั้นบอกว่าถ้าเกิดว่าเสียเนี่ยใครไปด่าเสียไม่ได้เลยนะถ้าเกิดเป็นกษัตริย์ปั๊บจะจัดการให้หมดเลย
เธอไปถามหมอหยองดูแล้วก็ว่าใจดีขนาดไหน
คือจะไม่ไหวมั้งฮะหมอหยก
เธอไปถามศรีรัตน์ดูว่าทุกวันนี้มันอยู่ยังไง
ครับ
ออกมาข้างนอกได้ไหมเล่น social network ได้ไหมเล่นเฟซบุ๊กได้ไหมเธอแรกๆศรีรัตน์ออกมาเฟซบุ๊กมีคนเห็นใจใช่ไหมตอนหลังเงียบไปเลย
อืม ครับ อ่า
ฉันบอกง่ายๆถ้ามึงออกมาแวะนึงนะ มึงจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกแล้ว
ทำไมฮะจะส่งไปไหนฮะ
ส่งไปนครสวรรค์นี่แหละ
ไปนครสวรรค์แถวสุพรรณบุรีแถวนู้นใช่ไหมปากน้ำโพใช่ไหมฮะ
นครสวรรค์อยู่ใกล้ๆต้นงิ้วแหละไม่รู้อยู่ตรงไหน
ใช่ไหมฮะ
ฉันบอกนะ
ครับ
ว่าฉันเนี่ยเป็นชายชาติทหาร
ชายชาตินักรบ
แล้วฉันเนี่ยเธอเคยดูหนังไหมไอ้ที่ G.I. Joe อ่ะ
G.I. โอเคยดูฮะ G.I. Joe
ที่มันเป็นจ่าฉันก็เป็นจ่านะฉันไม่ได้เป็นในร้อยฉันจบแค่จ่า
จ่าอากาศใช่ไหมฮะ
เขามีให้ในร้อยแต่ฉันไม่จบ
ครับ
ฉันเก่งกว่านั้นเขาให้แค่จ่า ฉันเป็นจ่าห้าว
อืม จ่าห้าว
จ่าห้าวเพราะนั้นทุกคนก็รู้ว่าฉันเนี่ยเหี้ยม
เหี้ยมมาก
มันเป็นเอกลักษณ์ของฉัน
ครับ
ใครๆก็รู้ว่าฉันเนี่ยเหี้ยม อะไรก็ต้องทันใจ
อ่า
อย่าช้า กูไปไหนรถติดเรียกมาตืบทันที
โอ้
น้องกูโดยเฉพาะหญิงทัว
ครับ
อย่ามาซ้อมอย่ามาเตะเด็ดขาดไม่งั้น ดูหมอเก้งเป็นตัวอย่าง
อ๋อแฟนคนเก่าใช่ไหมฮะ
ดูหลวงตาบัวเป็นตัวอย่าง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันคือภาพลักษณ์ของฉัน
ครับ
ไอ้ใครที่บอกว่าถ้าฉันได้เป็นแล้วจะยกโทษให้นะ เดี๋ยวฉันไปจับเธอรู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็
ฉันจะให้รางวัลไปจับมันมา
ไม่รู้เหมือนกันนะก็อยู่หลายที่ฮะ
ยิงเป้านะ มันทำให้ฉันเนี่ย เสื่อมเสียพระบรมเดชานุภาพเข้าใจไหม
ครับ
ฉันเนี่ยมีความเหี้ยมเป็นชายชาติทหารขนาดแท้
อ่าฮะ
นะเพราะฉะนั้น ทุกคนเนี่ย บางคนก็อยากให้ฉันเป็นบางคนก็ไม่อยากให้ฉันเป็นแต่ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ยังไงฉันก็ต้องได้เป็น
ยังไงก็ได้เป็นใช่ไหมฮะ
ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้ายังไงก็ได้เป็น
นะครับเอาละครับเสี่ยครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าเนี่ยมีคำถามที่จะถามเสี่ยได้ยินข่าวว่าวันที่6 เมษาเสี่ยจะขึ้นเป็นกษัตริย์รัชกาลที่10แต่นี่ก็ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วทำไมไม่มีวี่แววที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์เลยและเรื่องราวของรัฐธรรมนูญเรื่องราวของการจับกุมคุมขังคุณวัฒนาเมืองสุขนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อกับเสี่ยโอในรายการลุงสมชายสบายดีครับ
ลุงสมชายสำบายดี พอเพียง
สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองทำสะอาดสดใหม่บางกล่องมีเฮโรอีนยัดไส้โครงการหลวงของสัตว์ไทยส่งออกไปไกลยังต่างแดน
หนูก็แค่ร้องเพลงก็แค่ร้องเพลงขันแดงแสลงใจ ประสาทหลอนกันเลยใช่ไหมผู้นำปวดใจสั่งไล่ล่าน้องแยมอุ๊ยตายโชว์ควายอีกแล้วช่างไม่มีแววผู้นำเลยท่าน เพลงขันแดงแสลงใจทหารกบฏดินกันพระโมโหโกรธา เขาจะมาอุ้มเขาจะมาอุ้ม หนูกลัวถูกอุ้มหนูกลัวถูกอุ้มชั่วดีสำนึกในกะโหลกไอทหารหัวครบนายกปากหมา จับขันแดงชาวบ้านยังระอา ร้องเพลงขันแดงโดนจับยิ่งโคตรหาจะไม่ให้ด่าไอ้ควายได้ไง ออกไปเถอะนะประยุทธ์แค่ขันปนาวุธสีแดงยังขาสั่น น่าเสียดายงบกองทัพเผด็จการอาวุธครบครันแต่เสือกกลัวขันแดง